โอ้ย สวัสดียามเช้า เช้านี้ที่แหลมฉบังนะคะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น เราก็อยู่แถวๆไหนเนี่ย เพิ่งออก เพิ่งออก ออกจากแหลม ดู เช้าแล้วทำงานกันต่อนะคะ ไปกันต่อ ก็ จะจวดไปเลย ดูคนนี้ <laughs>
หนูกัดอีก
โอ้ยสวยมากเลย
เสียอีก
ดูน้ำน้ำแม่น้ำ เราข้ามแม่น้ำ
พี่สั่งตอนไหนก็ได้พี่ไม่ไม่ได้ผิดหรอกดูไปแล้ว
ไม่รู้แม่น้ำอะไรเนี่ย เราเดินทาง
ผิดไม่ได้หรอก กระบะผิด
อีโอ โอ้ รถใคร ตอนนี้เราปลายทางนะคะ ถ้าอะไรนะ เมืองการ เมืองการ
แต่ของพี่เบานะ
เราจะไปเมืองการกันตอนนี้
เออ
นี่อ่ะ
เออ พี่สั่งแบบแบบ
นี่ค่ะ อันนี้ก็นอน
แบบเบา เออ น่าจะประมาณห้าโมง
เข้าเมืองนะคะขึ้นเมือง
กะประมาณ
ขึ้นเมือง เข้าเมือง โอ
ประมาณนั้นแหละ
้
แล้วมันมันขึ้นอยู่แถวไหน
นี่สะพานอะไรพระรามสอง
ราชบุรีตรงนั้นเอง
น่าจะพระรามสอง
อืม ใช่ใช่ประมาณนั้น
สะพานกาญจนาภิเษก ด
ใช่
ู
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมถึง
สวยงาม
ถึงเมืองกาญเนี่ยผมโทรหาพี่อีกทีหนึ่ง น่าจะได้อยู่แหละ ตอนนี้เพิ่งบ่ายบ่ายโมงเอง ยืนพื้นแปดสิบเก้าสิบอะตอนเนี้ย เออ ถ้าขึ้นได้ผมก็จะไปขึ้นให้ เออ เราจะเราเราจะได้ไม่ต้องไปลงไงนั่นไง ใช่ใช่ผมจะได้เอาหินต่อไม่ใช่อะไรดอก พอดีลูกค้าสั่งหินมาด้วยเนี่ยตอนเนี้ย เออ อย่างนั้นก็ได้ ครับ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 
อีถนนพระรามสอง โอ้สวยงามมาก เข้าเมืองนะคะ ไม่เคยเข้าเมืองสักที หรือเปล่า เคยอยู่แต่ว่าไม่ได้เคยมาฝั่งนี้นะ ยังไม่เคยมาฝั่งนี้
โร
อ้าวก็เอ๋ไม่เคยมา เออ คันนี้เอ๋ยังไม่เคยมา
อ๋อ มาแต่รถกระบะรถเก๋ง
ใช่
แค่ แค่
เออ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เคยมา
อ่า
คือเคยมา แต่ว่าพูดถึงรถคันนี้นะยังไม่ได้เคยมาไง ยังไม่ได้เคยไปงานทางนี้
เอ้ย
เนี่ย ครั้งแรกกำลังจะไป
เอ้ย
จับเจ้าน้ำเงิน นี่แหละ ไปเลย ว้าวุ่นวุ่นวายมากเลยอ่ะ เข้าเมืองอ่ะ แต่เอี่ยวก็บีบเตตลอด
ตลิ่งชัน เขาวิ่งติดชันรถไม่ติดเหรอ เฮ้ย ถูกแล้วถูกแล้ว
เออ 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 โอ้ไปไปค่ะ
อย่าเถียงกันเชียงบอกอย่าเถียงกัน
<laughs> เถียงแหละไม่เถียงไม่ได้หรอกตีเอียวน่ะ อยู่เฉยๆไม่ได้หรอก ต้องเถียงให้เห็นให้รู้
เอ
จริง
อ
โอ้ ว้าวรถเยอะมากหนาบนทางด่วนนะนี่
ขอบคุณครับ ช่องนี้เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหวานจริง
เอฟ ซี ขับมาดักข้างหน้า
โอ้
นี่คันที่สามนี่คันที่สามนี่ เออ คันสองคันแรกไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย คันที่สาม
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
หาอีกคันหนึ่งตามกันมา
ฝั่งซ้ายเด้อ
เนาะ
แป๊บหนึ่งกับ เอฟ ซี แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งวางนะ
เดี๋ยว นี่มาดักปล้นสติกเกอร์นะคะปล้นสติกเกอร์ สองคันเมื่อกี้สองคัน อันนี้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเรามาเยือนถิ่นแถวเอ่อเมืองกาญเมืองกาญนะคะเออไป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 
ตลอดทางเลยอ่ะวันนี้ ผู้เบอร์กายอย่างนี้ครับ เหรอครับ
ตลอดทางเลย
ตลอดเส้นทางเลยอะเส้นเมืองกาญอะ ผมไม่ถึงสักทีหรอกที่ขึ้นของไอ้ที่ลงของ
<laughs> ขับกลับกำลังออกตัวมาก็เนี่ยดัก อ๋อ เอฟ ซี ก็ ถือว่าทักทายกันนะคะทักทายกัน
แลกเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ไหนอ่ะนั่นน่ะ
อยู่ด้านหน้า เขียวแล้วเอ้าก็นี่แหละ วุ่นวายตลอดทางไป